คุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษมีและไพ่10ถ้วยโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตถ้ามีโอกาสสวด บูชาองค์พระลักษมีวันนี้ราบรื่นตลอดชนะตลอดรุ่งเรืองตลอดรวยตลอดนะครับต้นเดือนถึงกลางเดือนมีลาภลอยฟุกๆมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยการเสี่ยงโชครวมไปถึงเรื่องของการลงทุนธุรกิจงานประจำมีแรงกดดันสุดๆต้องอดทนกลางเดือนถึงปลายเดือนงานประจำมีความราบรื่นมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาในช่วงปลายเดือนนี้การเสี่ยงโชคยังไม่ได้อย่างที่คิดการลงทุนได้ไม่คุ้มเสียต้องระมัดระวัง